เมื่อไม่มีสัญญาณเตือนของเวลา ก็อย่ารอให้ถึงการบอกลาของร่างกาย เมื่อคุณอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนได้น้อยลง และจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณ ความแข็งแรงของร่างกาย หรือแม้กระทั่งกระดูกและข้อต่อ ที่เป็นหนึ่งในสาเหตุของความเจ็บป่วยของผู้สูงวัย มาเริ่มต้นดูแลตัวเองง่ายๆด้วย ADAMAS Collagen จากคุณสมบัติของส่วนผสมหลักที่นำเข้าจากฝรั่งเศสและอเมริกา คอลลาเจนเปปไทด์คือคอลลาเจนจากปลาทะเล ที่หลายคนเรียกว่า marine collagen เป็นคอลลาเจนจากสัตว์ที่ดีที่สุด คอลลาเจน type ทู จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของส่วนประกอบที่อยู่ภายในข้อ โดยกระตุ้นให้มีการสังเคราะห์เซลล์ใหม่เพิ่มขึ้น โคเอนไซม์ คิว เท็น เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบได้ในทุกเซลล์ของสิ่งมีชีวิต มีความสำคัญอย่างมากต่อการสร้างพลังงาน วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย รสชาติข้าวคั่วญี่ปุ่น ดื่มง่าย ไม่มีน้ำตาล เพราะนี่คือคอลลาเจนที่เพชรเลือกแล้ว Adamas คือเพชร และเพชรพร้อมที่จะส่งมอบสุขภาพที่ดีเป็นของขวัญให้กับทุกคน ก้าวไปข้างหน้าด้วยสุขภาพที่ดีกว่าเดิม ADAMAS Collagen